สระวังทอง สกลนคร วันนี้ผมมาออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับวันนี้ คนมาวิ่งมาออกกำลังกายเยอะแยะทีเดียวครับวันนี้ สระวังทองสกลนครนะครับ เวลายามเย็นนะครับ สถานที่ออกกำลังกายที่ดังที่สุดในสกลนคร บรรยากาศดีมากๆครับ ยามเย็นที่สระวังทองนะครับ จากมุมไกลนะครับพระอาทิตย์เพิ่งตกดินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ